พี่ไม่ได้เล่นเลยนะพี่สวัสดีโซเชียลแกรมวันนี้เราอยู่กับพี่เนยรักโลก
ไม่เป็นไรค่ะพี่หนูอยากถ่ายกับพี่
พี่อย่าปิดหน้าสิครับพี่
อาย
เอาไปดูแคมหน่อยพี่เอาเร็ว
ฮัลโหล นี่น้องเนยรักน้องนะคะ ตัวเป็นๆเลยแต่ไม่ได้เล่นนะ อยากรู้อยากถามอะไรถามได้เลย
พี่กินผักไหมครับ
ถามว่าพี่กินไหมพี่กินนะ พี่กินผักพี่กินผักทุกอย่างเลยยกเว้นผักบุ้งเพราะผักบุ้งเป็นผักที่เหม็นเขียวไม่ชอบกิน
แฟนพี่ชื่ออะไรนะบรสัท
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ แบบยังไงอะบอกไม่ถูก
ทำไมพี่ถึงเอาโดนเอาหน้าไปครับ
เอออาจารย์โรงเรียนค่ะ
ครอบครัวพี่ไปแล้ว
เออเดี๋ยวพี่ค่อยตามไป คืออาจารย์เขาเอารูปพี่ลง เฟซบุ๊ก ให้ทุกคนแล้วก็เขาก็แท็กแท็กแท็กมาในเฟซพี่เขาก็เลยก๊อปไปแล้วก็เหมือนมีคนเกลียดพี่นั่นแหละ
อ่ะ
แต่ไม่เป็นไรหรอกสมมุติว่าเราดัง แค่วันเดียวข้ามคืนเดียวในทวิตเตอร์มี follower สามหมื่นฝ่าไลค์ พี่ก็ภูมิใจแล้วถึงพี่จะไม่เล่นพี่ก็เป็นคนดัง พอพอพอถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย เหมือนปะ
โอเคเหมือนเหมือน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวไม่เอาไม่เอา
บ๊ายบายบ๊ายบายเหรอพี่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่คะพี่คะถ่ายรูป